พี่น้อง นี่ เทิงขาวเทิงใหญ่เทิงยาวหัวสั้น อู้หมักแตงสะดอกพี่น้องเอ้ยนี่ อีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะที่ได้มาบุกสวนหมักแตงของเมืองคงเซโดนมื้อนี้เฮาก็อยู่ในป่าของหมักแตงเนาะทุกคนเนาะซึ่งเป็นป่าหมักแตงที่อยู่บ้านหาดดูเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเย้ เที่ยวนี้ก็จะแปลกๆแน่น้อยหนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าจะมีเสียงเพลงคึกคักเพราะว่ามื้อนี้เจ้าของพาทุกคนมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองคงเซโดนที่เขากำลังสิเปิดมอมอนี่ในวันที่ห้าเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสองเนาะทุกคนเนาะก็เป็นสวนหมักแตงที่เขาจะปลูกชาวบ้านเขาจะปลูกไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะหมักแตงก็จะเป็นหมักแตงแตงหลาดเท่านี้แหละเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีขายของกินกับแกล้มแล้วก็ขายอ่าน้ำใสใจจริงยังหั่นแหละเนาะทุกคนเนาะเครื่องดื่มต่างๆนานาแต่ว่าจุดขายของเขาก็คือเป็นสวนหมักแตงที่ปลูกยาวเหยียดไปตามแคมเซนี่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วเขาจะจะเฮ็ดตูบเนาะเลียนทั้งข้างน้ำเซนะทุกคนเลียนไปตามแคมเซหั่นแหละและเดี๋ยวเป็นจังไดมื้อนี้เฮาไปเที่ยวนำกันมื้อนี้มีแขกรับเชิญพิเศษบักหลายๆมาเนาะทุกคนเนาะและมื้อนี้อาจจะได้เว้าน้อยเพราะว่าเขาเจ้าค่อนข้างจะเปิดเพลงเสียงดังหลาย และไปเบิ่งบรรยากาศนำกันแล้วก็ไปเลาะหาตูบนั่งนำกันคนหลายแฮง ออกมาแต่ป่ามักแตงพี่น้อง บ่เห็นทีมงานเลยรู้สึกว่าทีมงานย่างป่าเลยทุกคนเอ้ย เขาจะกำลังเริ่มปลูกใหม่ก็มีเนาะอยู่ทางหน้านี่ ก็จะปลูกใหม่อยู่ทางในเขาปลูกหลายต้นหลายเดือนแล้ว แล้วก็จะมีเขาจะขายน้ำขายของกินต่างๆนานาเนาะขอแก้คลิปหน่อยหนึ่งเนาะอยู่นี่หันแม่นบ้านตันเดียวซึ่งเปิดคลิปมาที่เฮาบอกว่าบ้านหาดดูหันบ่แม่นเพราะว่าทางเขามาหันเขามาทางบ้านหาดดูแต่ว่ามาขามภาคมานี่อยู่จุดนี้บ่อนนี้เลยเขาเอิ้นว่าบ้านต้านเดียวเด้อทุกคนเด้ออย่าสุหลงคือสะหองเด้อไปบอกว่าบ้านหาดดูก็ฮอดแต่ทางหน้าหันใดคันว่าว่าต้านเดียวได้ขามมานั่งสมกับบรรยากาศชิลๆจังซี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เนาะ เพิ่นจะให้ป้ายนี้เป็นป้ายเดียวกันกับในรถเฮาเวลาเฮามาเอาก็คล้ายๆว่าเป็นการมาร์กไว้หั้นนะว่าเออนี่แม่นรถเฮาอ่ะเอาไว้ดีๆรักษาสุดชีวิตถ้าเสียบ่ได้รถเมื่อเด้อจ้ะ จังได๋ล่ะเขาใส่ล่ะบ่น้อยสบายดี
สวัสดี ช่องกูได้นี่ห้ามถ่ายนะ
อ่าเสียค่าลิขสิทธิ์บ่
อ๋อ เขาก็ใจหัวรู้จักไป
เด้คนดังเวลาคนดังว่าได้เด้อ
เด้เข้ามาเด้เข้ามา
ว้าว นี่จะมีเฮาสิเอาหยังไปกินแน่นี่
เอามันมีแต่นี่แหละ
เออ
แต่ก็มีบักแตง
ก็เป็นอาหารที่แบบว่า ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆพื้นบ้าน
กินใบบักกีหูด
หาหาได้ง่าย
แม่นมีตูมให้นั่งบ่เอ่ย
มีอยู่
เฮาจะนั่งไสนี่
เนสองตูบนะ
โอ้สองตูมนี่เป็นของเจ้าเนาะ
แม่น
โอเคเดี๋ยวมีตำส้มยังบ่
บ่บ่มี
บ่มีเนาะน่าจะมีเมนูเสริมคือตำส้มเด้น่าจะขายดี top the best โลดเจ้า คือนี่เขาเปิดถึงแล้วบ่เอ่ย
เปิดเฮิงแล้ว
เดือนใดสิเป็นทางการนี่
เพิ่นสิมาเปิดท่องเที่ยวนี่บ่
แม่นๆ
วันที่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิไปเก็บเอาหมักแตงสดๆเนาะจากสวนมาให้เฮาแล้วก็มาเบิ่งกันเมนูที่มาควรต้องกินหมักแตงกับหยังที่เป็น basic เนาะแต่บ้านๆเฮาแต่กี้แหละตอนยังน้อยเนาะเฮากินจังไดปัจจุบันใหญ่มากก็ได้กินแบบนั้นคือเก่าถือว่าคงรักษาเอกลักษณ์ความดั้งเดิมไว้เนาะแต่ว่าอนาคตหน้าอาจจะมีคนมาแปรรูปอยู่ดอกว่าเมนูนี้มันจะเฮ็ดจังไดได้หลายกว่านี้อีกน่าจะมีตำหมักแตงหรือว่าอิหยังหลายขึ้นเนาะต้องถ่าติดตามตอนต่อไป ตักแล้วคำบ่อยากให้น้ำก่อนมันเปื่อยนะเอาลงไปเซนาเอาอู้ความคิดที่ดี
Very good ความคิดเป็นเดิด
แหมหน่วยนี้มันเพิ่นเติมให้เนาะ หมดนี่แม่นสิบพันเนาะส่วนหลายเขากินจังได๋เอ่ย เขาไปประกอบเมนูหยังส่วนหลายหั่นนะ
เขาก็นั่งกินอยู่จังซี่นี่แหละ
โอ้กินแบบ
เออกินข้าวตูบข้าวย่างฟังเพลงไปนำ
โอ้แม่นบ่ กลับมาคราวเดียว หมู่เฮาหายแล้วแต่ตูบ
เออข้าวตูบ
พี่เขากำลังสิย้ายไปตูบบ่อนที่มีผู้บ่าวหลายๆเนาะแฮ่บ่แม่นทีมงานเฮาเนาะโดยเฉพาะแม่นคำแสวงไปพุ่นละตากล้องไปแล้ว
เดี๋ยว ผมบ่แม่นคำแสวงของคำเสเบย
แฮ่ พูนพูนอันนี้หันอันนั้นน่ะ
ข่อยบ่มีครับปุกสแนลเด้อ ฝากช่องไอ้เด้อไปพี่น้องเอ้ย
ขึดมุกบ่ทันส่งเองตีเองบ่ทัน แม่เฒ่าเป็นคนกัปตันเดียวนี่เลยบ่
เป็นคนตันเดียวเลย
เริ่มปลูกเครื่องบ่อยู่นี่
ปลูกพ้องแล้วปลูกเท่าไรปีเท่าไรศาสตร์แล้ว
เริ่มเปิดขายได้จักเดือนแล้วแม่
โอ้ยก็ห้าวกำลังบางยานี่ค่ายเนาะ
เออ
เริ่มค่ายบางยานี่ดิ
คนก็มาหลายจังสิคุมื้อบ่
มาไล่กูมือ
เออตะม่วนเนาะบ้านเฮานี่เมืองคงเซโดนเฮาก็ถือว่ามีหม้องท่องเที่ยวใหม่
บ่มีมืออันนี้ละมากูมือว่านนี่แห้งลายจนหาเที่ยงสิเขากับบ่มี
คือดินอยู่นี่นี่มันมันเป็นดินไผแหม
ดินของไผของลาวลูก
เข้มเสนี่ได
เออ
โอ้แปลว่า
อันเด้หันเด้ห้วยสวนหันเด้หันเด้ให้ลูกย่างคือไปส่องเบิ่ง
เอ อ แล้วพอดีซื้อไปทั้งเทิงก็แม่นเฮือนแม่เฒ่า
แล้วก็ซื้อก็แม่นชวนอันนั้นหัวชวนชวนมูนแต่พอแต่แม่ผู้นักของไผของมันที่ไผที่มัน
โอ้ โดยโดย
หันก็ของเขาหันก็มูลเขาลงมาชื่อลงมาเขาก็มาเฮ็ดของไผของมัน
สมพ่อ
ผู้ใดบ่มีหันก็เซา
โอ้เซาเอา
เซาเฮ็ดเซาหีหีเซาเฮ็ด
สมพ่อว่าเราเห็นแต่ละสวนสิมีหัวกันไว้เนาะ
อืมเออ
คือเครืออันนี้แม่นเครืออิหยังนี่แม่เอามาใส่นี่
แฮะ
ง่าอิหยังนี่
พวกนางดับไม้นางดับอืม
เออ
เออเอามาใส่
เอามาใส่เนาะแม่นเบิดบ่
เออ ในดงนี่บ่อึด
เอ
อืมตัดมาใส่
อ เอาในดงมาใส่เอา
อืมมาใส่เอานี่
คือพวกอีแม่อยู่เทิงหั่นส่วนส่วนหลายบ่แม่นยามมักแตงหั่นอีแม่เฮ็ดหยังซะ
ฮะ
บ่แม่นยามมักแตงแม่ปลูกหยัง
แฮะบ่แม่นยามมักแตงก็น้ำยาเฮ็ดน้ำยาหักปีนี้มันบ่มีคูปีอันมียา
หญ้าหยัง
ยาดูดนี่แหละ
โอ
ยาเขาจะคายนี่
้ แฮ่มันมีกกหญ้าบ่แม่
เออพวกหญ้าหญ้าแล้วก็หมากกะโพดแล้วก็หมากทั่วหมากทางมีในสวนน่ะหมากหมู่หมากน้ำมีเบิดในเทิงขึ้นไปนี่
อ๋อ โดยโดยโดยโอ้ปีไก่จะจืออยู่เคยมาเห็นเทิงๆเนาะเขาปลูกกกย่างเนาะกกหญ้าเนาะกกหญ้าสูบนี่แหละ
เออ เออ โรคหญ้า เออเออ
แล้วเอาไปซอยแม่นบ่แล้วก็ตาก
มา บัดนี้ก็เก็บแล้วก็ไปซอยตาก
โดย
ขาย
เออ
เออก็บ่ล่วงบ่หลายดอกหากว่า
เอาเฮ็ดอิหยังนี่มีการย้ายตูบส่งส่งของบ่เดินเขาเอิ้นว่าจังไดก่อเดินของเดินของ
เออย่างได้สิไปตัดเอาเอง
โอ้ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้หมักแตงมาแล้วเนาะหมักแตงก็มีสอง
บ่น้อยเบิดนี่
มาเด้อ
สีกินจังไดคือเขาให้มาแต่เท่านี้
เขาจำแปะแปะเลยกันนี่นะ
บ่เอาบ่นี่บ่
เสียงเสียง
โอ้ย
จำแปะแปะว่าซัน
เออ โอ้นี่เนาะ
จำเบิดใหญ่ดิ
หมักแตงนี่ถึงจะใหญ่อยู่เนาะแต่ว่ามันก็บ่มีในคือว่ายังอ่อนได้
มานี่นี่แสบเลย
หมักแตงขาวแซ่บกว่าแม่นบ่
นี่นี่นี่
เออนี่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 
หาเห็นบ่
แตงขาวนี่แสบมันสิอ่อน
น้องๆบอกว่าขาวๆจึงแซว
เออ
นี่เนี่ยขาว
ขาวกระแสบ เสือตี้
อีหยังแหละขาวหมักแตงเออมันมันสิมีความพิเศษต่างกันบ่
มาแตง ของหมอน้อยได้แสบอยู่วะ นะจำจำแปะแปะคือเจ้าว่าวหันแหละ
เนาะเขาก็ปาดซิเบิ่ง
เอาเลยวะ
เอาจะเอาจังใส่บ่สิจำๆแปะๆเลยบ่
เอาแบบนั้นโนดเอาแบบนั้นโนดเอาแบบนั้นโนด
ทำเลยนี่ก็แสบคือกัน
บ่าวน้อยแล้วสิจำๆแปะๆให้เบิ่งเอ้า
ๆแบบไรแบบไร
เบิ่งบ่าวน้อยเฮ็ด
เนี่ย
แนวนั้นบ่
จำบักปีกได้หลายบ่น้อยมากินแจ่ว
โอ้เป็นจังได๋บ่น้อยหน่วยใหญ่
ครับ
แซ่บ
อืม
โอ้เนาะ
ถามไว้ได้บ่น้อยแค่นี้จะได้ละ
อืมหอมเนาะหมักแตงขาวมันสิหวานแล้วก็หอม
มันหวาน แม่นไปตำกับแสบแสบนะ
อืม
ถือมาตำอยู่เพื่อน
กรอบพร้อมเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิมาชิมสีเขียวต่างกันหลายบ่
ในหันในหันมีแต่สองคนบ่เทมีมีสามคนเหรอวะ
บ่เขาออกไปใส่แล้ว
อืม
น้ำเจ้าฮะเอามาพี่กับเบิร์ดนะสามคน
แม่น ระวังสองสีเนาะ
สีนี่สิหวานกว่า แล้วมีความหอม
จะได้ว่าน้อยความรู้สึก
แต่ตัวนี้จะกรอบ
ม่วนเนาะ
เนาะ
กินหมากแตงหั้นนะ
แต่ว่ากันให้แซ่บนะ
อ๋อ <laughs>
กินกับแจ่วจังซี่
แซ่บ
บ่าวน้อยเพิ่นเอ่อรู้สึกว่ามื้อนี้ฟอร์มขึ้นแล้วเดะเนาะ
อืม
มันหาแนวอันแบบแนวกินด้วยบ๊ายบาย
อืมคือหอดตอนยังหน่อย ตอนเรียนมเจ็ดมหก
เคยมาหลักบักแตงเหรอหรือว่ามากินจังซี่
เฮ้ย บอ รักอาจารย์ออกมาอืมมาน้อยเนาะ
อ๋อ สบายดีเด้อมากับอันเอื้อยห้องเจอกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ยนานๆที่เนาะนานๆที่สิได้มาพ้อกันมื้อนี้เพิ่นว่านัดมากิน อ่าหมักแตงอยู่สวนแจอยู่สวนแตงเนาะ
บาทยัง
บ้านตันเดียว
อืม
เมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะ
แขวงสาละวันเดี๋ยวก็เดินทางข้ามแขวงนี่
แม่น
ใจที่เปมาบอกลาคนไกล
เพลงหากิน
เคียงกายเจ้ามีไผคันในนางมาเคียงกลางสิขอตั้งไปจนแก่โซนน้ำใจเอาไว้แน่แน่เด้อครับยามหนาวในการสิกอดยามนอนในการสิหอม
เฮ้ย โอ้พี่ไก่นี่มาลินนี่ได้ป้าเมื่อได้โตบักใหญ่ใหญ่ซ้ำคาคุณบ่จ๊ะ
ว่าซั่นจะเฮ็ดจะได้เอ่ยใส่หม้อง
บ่เสือเอา
โอ้ย
โตหนึ่งเป็นโลแห้งแรงมากคนแห้งมาหลาย เริ่มแบบว่าทุกๆตูบนี่นะเริ่มบ่บ่มีหม่องว่างแล้วตอนมายังมีตูบว่างตูบว่างตูบว่างหลายใดแต่ว่าเริ่มแรงบรรยากาศเริ่มดีคนเริ่มมาแล้วก็เฮ็ดให้อิหยังแบบว่าได้มาเบิ่งเด็กน้อยหั่นนะเด็กน้อยขึ้นใหม่หลายๆแฮ่บ่แม่นแล้ว นี่คือทางย่างเขามาเนาะจะเป็นไม้ไผ่แบบนี้ แต่ความจริงแล้วมันก็บ่ได้เลิกดอกทุกคน แต่แบบว่าเพื่อหลายๆคนเขาบ่อยากเปียกหั้นนะเขาก็เลยต้องเฮ็ดใหม่ขึ้นมา เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกบ้านๆเบิ่งไว้เป็นตูบเดี๋ยวเสร็จเป็นหน้าปกเลยส่วนหลายแล้วเขาสิมักมานั่งเป็นตูบแบบนี้ทุกคนเห็นบ่มีแต่วัยรุ่น แบบมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกเนาะคนก็เริ่มมาหลายแหละ มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นหมู่กันเนาะอีกอย่างก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของเมืองคงเซโดนเนาะเพราะว่าเมืองคงเซโดนก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะน้อยๆและบ่บ่มีหม่องท่องเที่ยวหลายนะการที่มีหม่องท่องเที่ยวแบบนี้ก็เฮ็ดให้คนหรือว่าวัยรุ่นออกมาหลิ้นหลายขึ้นเนาะมานัดเจอกันมาหลิ้นนำกันแบบว่าได้พบเจอกันหนึ่งอาทิตย์นัดกันมาหลิ้นเทื่อหนึ่งคือในกลุ่มของสหองเนาะก็อยู่หลายบ้านได้แล้วก็มาเจอกัน คือหมอปุกนี้ก็อยู่พุ้น น้องหิน อืมเท่า
ถามหาคนกินถั่วเขาเด้อ
บ่แฮ่จักไผใหม่ข่อย <laughs> คือหมอน้อยเนาะก็อยู่แขวงจำปาสักเพิ่นก็ข้ามมา แล้วก็มีโอกาสนะได้มาหลิ้นมาเที่ยวมาพบเจอกันเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ดีๆเนาะทุกคนเนาะ
จังว่าแลน
โคตรงามเลย แฮงค่ำแฮงแสงดีอีหลีเลย ค่ำมาแสงดีเนาะแบบคันได้มาหลิ้นนี่นะมาหาถ่ายรูปซื่อๆก็ยังงามเลย คือมาหลิ้นนี่มานั่งหลิ้นเอาความเฮฮานี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาถ่ายรูปนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละเขาผมก่อนหน้าตากแดด <laughs> บวกกับท้องฟ้าสีครามอีกบรรยากาศนี่ถือว่าโอเคเลย น้อยมาจากเถื่อล่ะ
พี่เด้อพี่เด้อบ่น้อยยังวางเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> สามเถื่อเลยสามเถื่อนี่
เราจะนับเพื่อ <laughs> ใกล้บ่ออกมาจากบ้าน
ประมาณสิบห้ากิโล
อีหลี
อืม
แสดงว่าบ้านเพิ่นกับบ้านเขาไผไผใกล้กว่ากันวะ
ของเจ้าไกลกว่า
ของเจ้าได้ไกลกว่า
ข่อยอยู่โค้ง
เจ้าอยู่โค้งเจ้าไกลกว่า
และไก่
ข่อยใกล้กว่ากันบ่
จะจักกิโล
แม่น
ห้องใหญ่น่ะบ่
เออเออเออก็แสดงว่าข่อยออกมาได้บ่สาวโล
ประมาณนั้น
โอ้ my god เฮามาสาวโลพุ่นนี่นะ
ก็ขี่เฮิงอยู่วะล่ะ
<laughs> ก็นั่งก็แบบมึนบัดหน้าหั่นแหละขี่รถก็ได้
เฮิงเติบเลย ตัวของข่อยนี่มันสิไกลแน่
หมอบแล้วว่าหมอบมา
เออ โอ้ยหมอบบ่ได้บ่แม่นจักรยานสมอบ
ของเพิ่นเครื่องปักเซ่
เออมา
ขี่ไปก็
แม่นแม่น
คือไปปักเซ่ก็สี่สิบลักนะ
เออแม่น
ประมาณสองสปาย
อืม
ประมาณสาวรักมาเนาะ
นั่นเศร้ารัก
สาวเมืองคง
นับตั้งแต่บ้านคอยเด้อ
ไผ ไผอยากมาเนาะนี่ก็แม่นบ้านตันเดียวเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะก็ห่างจาก
ฮะ วันนั้นได้ตะ ได้แต่บ้านลูกอ่ะบ้านเช่าน้องแตงหินซิว
ในตัวเมืองเมืองคงนี่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรก็สามารถมาฮอดนี่ได้ถือว่ามา
อ่า อ่าเอียงนูนชำราญ ตาขอ
สัมผัสกับบรรยากาศแบบบ้านๆอีหลีอีหลอเลยพี่น้อง
ปลาข้ออีก น้องสะพังอีกโค้งน้อยอีกแล้วก็
แบบว่าเห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าที่เป็นชาวสวนแท้ๆเลย
อันนี้เอียงบันเมืองเก่า
ต่างแต่ว่าเขาเจ้ามาเสริมสร้างแต่งเติมเฮ็ดตูบหรือว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็เอิ้นว่าเถียงเนาะเถียงลอยน้ำ
แม่นเข้าไปเลยเด้อมันกะ
ให้คนมานั่งหลิ้นนั่งเซากัน
คือว่า
ดังนั้นคลิปมื้อนี้สหองก็น่าจะได้
ไก่ คือคือเข้าไอ้นั่นไปดอกเด็กคือว่า
กลับเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าสหองสิพาไปหลิ้นไสก็อย่าลืมติดตามเด้อมื้อนี้สหองและบ้านน้อยและทีมงานขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอู้ลม
ไก่ย่างคือว่าไก่ขี่รถมาเขาเดียว
อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
โอ้ลมเริ่มมาเย็นแห้ง ได้มักแตงหนึ่งถุงกลับบ้านทุกคนเชื่อบอกว่านี่แค่สิบพันกีบได้ถุงบักใหญ่ได้ละสองกิโลเนาะเลยบักใหญ่อีก เดี๋ยวสิเมื่อเฮ็ดยำมักแตงกินอีก ที่เราไปนะ เกือบบ่ได้เมื่อเกือบเขาเมื่อปะ
จ้าแล้วเฮ้ย โตโตลูกโตนั่งในโตโต จ้า ห้องเกิดห้อง